Hello，大家好，欢迎各位收听 Geili Chinese Podcast，我是佳佳。สวัสดีค่ะทุกคนเจเจเองค่ะ กลับมาพบกับ Geili Chinese Podcast กันอีกครั้งนะคะ ทุกวันจันทร์และวันพุธ วันนี้หัวข้อน่าจะโดนใจวัยรุ่น หัวใจว้าวุ่นหลายๆคนนะคะ <laughs> เพราะว่ามาพร้อมกับมุกหยอดเอาไว้จีบหนุ่มจีบสาวเป็นภาษาจีนนั่นเอง ตามคำเรียกร้องของแฟนเพจนะคะ บอกว่าเนี่ยมีประโยคเอาไว้จีบหนุ่มจีบสาวหรือเปล่านะ เดี๋ยวจัดให้นะคะ ตอนนี้ปากกาในมือสั่นไปหมดเลย ตื่นเต้นใช่ไหม <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่มุกแรกเลยนะคะ มุกที่หนึ่งเนี่ยอยู่ในช่วงโควิดแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกหงุดหงิดนะคะ <laughs> A บอกว่าเห่าฝาโนเห่าฝาโนหงุดหงิดจังเลย เบื่อ B บอกหนีเป้าเยื่อนเหมยย่งหนีเต๋ยเป้าหัว <laughs> เธอบ่นไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก นี่มากอดฉันนี่สิ <laughs> อันนี้นะคะเป็นการเล่นคำค่ะ ระหว่างคำว่าเป้าเยื่อนที่แปลว่าบ่นหรือว่าโทษคนอื่น โทษอะไรก็แล้วแต่นะคะ ส่วนอีกคำเนี่ยเป้าเดียวๆเลยก็คือกอดนั่นเองนี่เต๋ยเป้าหัว เธอต้องมากอดฉัน เออ เป้าเยื่อนไม่ยงนี่เต๋ยเป้าหัว มุกที่สอง A ถามว่า你喜不喜欢水เธอเธอชอบน้ำไหม B บอก我喜欢呀ชอบสิ อืม ใครไม่กินน้ำก็ไม่ได้ใช่ไหม A เลยบอกว่า恭喜你你已经喜欢上百分之七十的我了ยินดีด้วยนะ เธอชอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเข้าไปแล้วล่ะ อืม วิชาชีวะก็มาจ้ะแม่จ๋า <laughs> เพราะว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ เขาก็เลยเล่นมุกว่าเออเนี่ย เธอก็ชอบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเข้าไปแล้วล่ะ อืม你已经喜欢上百分之七十的我了มุกถัดมาค่ะ ถามเรื่องดินฟ้าอากาศบ้างนะคะ A ถามว่า你喜欢晴天还是雨天 A ถามว่าเธอชอบวันแดดออกฟ้าใสหรือว่าวันฝนตก B ตอบว่า我喜欢跟你聊天อืม เล่นคำว่าเทียนนะคะ คำว่าฉิงเทียนจะแปลว่าวันแดดออกฟ้าใสค่ะ ส่วนคำว่าหยู่เทียนก็คือวันที่ฝนตกนั่นเอง คำว่าเหลียวเทียนแปลว่าคุยเล่นนะคะ和你聊天跟你聊天ก็จะแปลว่าคุยกับเธอนั่นเอง ไม่ได้ตอบเรื่องอากาศเลย ตอบว่าฉันชอบคุยกับเธอเนี่ยแหละ อืม我喜欢跟你聊天มุกที่สี่ค่ะ มาแบบเนียนๆ ขอความช่วยเหลือนะคะ A ถามว่า你可以帮我洗东西吗你可以帮我洗东西吗เธอเธอช่วยฉันล้างของหน่อยสิ อืม B ก็เลยถามว่า洗什么ล้างอะไรอ่ะ A ตอบว่า喜欢我จ้า มุกนี้เล่นคำว่าฉี่นะคะ ฉี่ที่มีสั้นเจียนสุยมีน้ำอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็คือซักล้างนั่นเอง ส่วนอีกฉี่ก็คือฉี่ฮวนที่แปลว่าชอบนะคะ สรุปว่าไม่ได้ขอให้ล้างอะไรให้นะคะ แค่ขอให้คุณมาชอบฉันแค่นั้นเอง <laughs> อืมจ้ะหยอดวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ มุกที่ห้าค่ะ มุกนี้เหมาะกับคนที่รู้จักกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ควรเอาไปพูดกับคนที่เพิ่งรู้จักกันนะ เพราะว่าอาจจะโดนตบได้ <laughs> A บอกว่า我今天发现你很奇怪我今天发现你很奇怪วันนี้ฉันว่าเธอดูแปลกมาก อืม B ก็เลยถามแปลกยังไงอะ什么奇怪เออ什么奇怪อะไรแปลกอะ A ตอบ怪可爱怪可爱นะคะ จะแปลว่าน่ารักเป็นพิเศษ น่ารักมากๆนั่นเอง 怪ตัวนี้มาจากคำว่าฉีกวายตัวอักษรเดียวกัน แต่ว่าถ้าไปอยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคำว่า真的หรือว่า很非常นั่นเอง很可爱非常可爱怪可爱นะคะ ไม่ได้แปลกประหลาดแบบว่ามีเขางอกออกมาหรือว่ามีจมูกเพิ่มมาอีกหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่นะ แปลว่าน่ารักมากๆนั่นเองค่ะ มุกที่หกค่ะ มุกนี้อาจจะเลี่ยนนิดนึงนะคะ A บอกว่า猜猜我的心脏在哪边ทายดูซิหัวใจเราอยู่ฝั่งไหน B ก็บอก在左边ฝั่งซ้าย A บอกว่า错了ผิดแล้ว我的心在你那边 <laughs> หัวใจของฉันอยู่ที่เธอตรงนั้นต่างหากจ้า ใช่จะแปลว่าเดานะคะใช่ใช่เดาดูซิทายดูซิ心脏หัวใจ在哪边อยู่ฝั่งไหนนะคะ ซึ่งเขาก็ตอบมาว่า在你那边อยู่ที่เธอตรงนั้นแหละอืมหนาเปียนกับหน้าเปียนพยายามอย่าใช้สลับกันนะคะหนาคือไหนหน้าคือนั่นนะคะหนาเปียนฝั่งไหนหน้าเปียนฝั่งนั้นค่ะ มุกที่เจ็ดค่ะ น่ารักกรุบกริบนะคะ ได้มาจากคลิปของพี่เจอเจอพี่โอโบนะคะ我想成为你的眼镜就算不在你的心中也还在你的眼里ฉันอยากเป็นแว่นตาให้เธอใส่ ถึงไม่ได้อยู่ในหัวใจ แต่ก็ยังอยู่ในสายตา อืมจ้า นี่คือจีบสาวแว่นได้เลยนะ <laughs> เออคำว่าเหยียนจิ้งนะคะ จะแปลว่าแว่นตาค่ะ ถ้าเหยียนจิ้งเสียงหนึ่งจะแปลว่าดวงตานะคะ ส่วนเหยียนจิ้งคือแว่นตา不在你的心中ไม่ได้อยู่ในหัวใจของเธอ也还在你的眼里ก็ยังได้อยู่ในสายตาของเธอ กิ้วกิ้ว <laughs> และมุกสุดท้ายมุกที่แปดนะคะ เหมาะกับคนที่อยู่ห่างไกลกัน อืม A บอกว่า我只有一个旅游计划我只有一个旅游计划 plan สำหรับเที่ยวเนี่ย ฉันมีแค่ plan เดียว B ก็เลยถาม是什么คืออะไร A ตอบว่า见你คือพบเธอ น่ารักนะคะ คือไปเที่ยวเนี่ยไม่ได้คิดหรอก คือขอแค่มีเธอก็พอแล้ว ได้เจอเธอก็พอแล้วประมาณนั้นนั่นเอง เอาล่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์จาก อี พี นี้กันนะคะ คำแรกค่ะ คำว่า ฝัน แปลว่าหงุดหงิดรำคาญใจนะคะ เห่าฝัน โอ้ หงุดหงิดจัง รำคาญจังเลย เห่าฝัน ฝัน คำที่สองค่ะ เป้าเยื่อน แปลว่าบ่นนะคะ เป้าเยื่อน คำที่สาม เหมยย่ง ไม่มีประโยชน์ เหมยย่ง เป้าเยื่อน也没用บ่นไปก็ไม่มีประโยชน์ คำที่สี่ค่ะ เป้า แปลว่ากอดนะคะ เป้า เป้าอีเป้า กอดหน่อย กอดหน่อย คำที่ห้า ฉิงเทียน วันฟ้าใสแดดออก ฉิงเทียน คำที่หก หยูเทียน วันฝนตก หยูเทียน คำที่เจ็ด ฉีต้งฉี ซักหรือว่าล้างสิ่งของนะคะ ฉีต้งฉี คำที่แปดค่ะ คำว่าฟ้าเซียน แปลว่าค้นพบนะคะ อารมณ์ประมาณเหมือนว่าเพิ่งรู้ตัว เพิ่งค้นพบสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนนั่นเอง ฟ้าเซียน คำที่เก้าค่ะ ฉีกว้ายแปลว่าแปลกประหลาด ฉีกว้ายแต่ว่า กว้ายคืออ้ายจะแปลว่าน่ารักมากๆนะคะ คำที่สิบค่ะ ชินจัง หัวใจ ชินจัง สิบเอ็ด เหยียนจิ้ง แว่นตา เหยียนจิ้ง และคำสุดท้ายค่ะ คำว่า จี้หว่า แผนการ โครงการ หรือแปลว่าวางแผนก็ได้นะคะ旅游计划ก็คือแผนท่องเที่ยวแผนการในการไปเที่ยวนั่นเอง旅游计划计划และถ้าเพื่อนๆฝึกตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี นี้นะคะ เราจะได้ต่อสะพานภาษาจีนไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ขั้นค่ะ <laughs> สุดยอดเกยลี่นะคะ ได้ฝึกทั้งคำศัพท์แล้วก็วลีสำนวนต่างๆเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะถูกใจมุกหยอดเหล่านี้นะคะ ใครชอบประโยคไหนเป็นพิเศษ มุกไหนเป็นพิเศษ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ หรือว่ามีมุกไหนอยากจะแชร์ให้พวกเราเอาไปลองใช้กันบ้าง ก็มาแชร์พวกเรากันหน่อยนะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ เจเจียน บ๊ายบาย
谢谢大家的收听，欢迎各位订阅我的播客《Geili Chinese Podcast》。